สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะฮะพี่ๆที่สนใจรถยนต์มือสองทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับบิวยาริสมือสองครับ และพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ขอผิดคอนเซปต์ช่องนะฮะ จากบิวยาริสมือสองนะครับขอมาเข้าพามาดู Vios อีกหนึ่งคันนะที่ผมมองว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับสำหรับใครที่กำลังหารถเนี่ยสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับและต้องการที่แบบว่าปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะฮะและผ่อนถูกๆนะครับผมแนะนำคันนี้นะครับ Toyota Vios ครับ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า ครับคุณผู้ชมครับ ความโดดเด่นของรถคันนี้คือความเป็น Vios ความเป็น Toyota ฮะ อึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์โคตรทนนะครับ ใครใช้ Vios อยู่อันนี้รู้ดีนะครับ ที่สำคัญคันนี้ราคาไม่แรงนะครับ เลขไมล์อยู่แค่ แปดหมื่นสองพัน โลกับรถปี สิบเก้า นะคุณผู้ชม ปี สิบเก้า เนี่ยผ่านมาแล้ว ห้า ปีนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่นสองพัน โล เฉลี่ยการใช้งานต่อปีหนึ่งเนี่ยประมาณ หมื่นแปดพัน หมื่นประมาณ หมื่นแปดพัน โลเองนะครับ ถือว่าปีหนึ่งใช้งานน้อยมากนะครับ เดือนหนึ่งก็ตกเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย โล หนึ่งพันห้าร้อย โล เหมือนวิ่งไปกลับกรุงเทพเชียงใหม่เดือนเดือนหนึ่งครบแล้วสำหรับการใช้งานของตัวรถคันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นใช้งานมาน้อยนะครับ รถสภาพนะฮะเดิมๆเกรด A ครับ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณผู้ชมครับ สวยมากคันนี้เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดกันนะครับ ที่สำคัญอีกหนึ่งเรื่องเลยนะฮะผ่อนไม่แรงนะครับฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับสำหรับ Vios ปี สิบเก้า นะ เป็นรถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ข้อดีของรถหน่วยงานคืออะไรฮะ ข้อดีของรถหน่วยงานคือเข้าศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกคุณผู้ชมครับ แปดหมื่น โลเนี้ยนะฮะตั้งแต่หมื่นโลแรกเลยรถคันนี้เข้าศูนย์มาตลอดนะครับหรือว่าทุก หก เดือนรถจะถูกเรียกเข้าศูนย์ตลอดเลยนะครับแล้วก็อ่ะเพิ่มเติมเข้ามานะครับปกติแล้วตัว Entry นะครับจะเป็นล้อกระทะนะครับนี่ดิสเบรกคู่หน้าหลังดัมเบรกนะครับแต่ปกติแล้วจะเป็นล้อกระทะนะฮะแต่คันนี้นะครับผมเปลี่ยนแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับใส่เป็นล้อแม็กของตัว E เป็นตัวของตัวมิดเลยนะครับก็จัดแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ยาง Bridgestone นะครับปี ยี่สิบสามนะฮะนี่ดู นะครับยาง Bridgestone ปี ยี่สิบสามนะครับดอกยางร่องยางแน่นๆ อ่าเรียกว่าคุ้มเลยนะครับได้ตัว Entry ตัวเริ่มต้นผ่อนถูกๆไปใช้งานแต่ได้ล้อแม็กได้ยางดีๆอย่าง Bridgestone ไปใช้งานนะครับใช้งานได้อีกยาวๆบอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่ามากในเรทผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใครสนใจตามไปดูครับรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวผมแงะทุกซอกทุกมุมให้ดูเลยนะครับสำหรับด้านหน้าฮะตัว Entry นะครับถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของ Toyota Vios นะครับไฟหน้าเนี่ยจะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับจะเป็นอ่าเขาเรียกว่า multi reflector นะครับก็จะเป็นไฟหน้าตัวเดียวกับตัว E แหละนะครับก็แต่ตัว E เนี่ยเขาเรียกว่าตัวกลางนะฮะข้อแตกต่างกันไม่เยอะมันเป็นการดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าสำหรับตัวเริ่มต้นแบบนี้จะไม่มีมาให้นะครับแต่ถามการใช้งานว่าทุกวันนี้นะมีไฟตัดหมอกมีไว้ประดับหรือมีไว้ใช้งานนะครับทุกวันนี้เหมือนมีไว้ประดับมากกว่านะครับติดเพิ่มได้ไหมติดเพิ่มได้นะครับสำหรับไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกระจังด้านหน้าตัวกันชนด้านหน้านะครับถ้าเป็นตัว E ขึ้นไปจะเป็นสีดำเงานะครับส่วนตัว Entry นะมันจะเป็นดำด้านนะครับเน้นการใช้งานครับ เน้นการใช้งานของตัวรถคันนี้นะครับเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ นะครับกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีให้ครบหมดเลยในเรื่องของความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่หน้าครับแตกต่างกันที่การดีไซน์เล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่เน้นการใช้งานรถเป็นพิเศษเลยนะครับเน้นเรื่องการใช้งานไม่ได้ต้องการออปชั่นฟังก์ชันอะไรเยอะนะครับฉันขับอย่างเดียวไปทำงานไปกลับทำงานแค่นั้นนะครับไปกินข้าวคุ้มฟ้าคุ้มฝนถ้าต้องการใช้งานรถในลักษณะนี้คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่ะไปดูต่อนะรูปโฉมด้านหน้านะครับผิวพรรณรอบคันสวยงามครับไม่มีตำนงตำหนิอะไรเลยนะครับคันนี้รถหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงครับเดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับครับเดี๋ยวไล่โครงสร้างให้ดูแล้วท้ายคลิปผมเปิดอ่ะสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องโครงสร้างด้านหน้าให้หมดทุกทุกรอบคันเลยนะครับก็จัดให้เต็มเหมือนกับว่ามาดูรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับเบอร์โทรหน้าคลิปนะฮะใครสนใจนะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปีสิบเก้านะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ แปดหมื่นสองพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับยินดีให้บริการครับมาดูซุ้มล้อกันนิดนึง นี่นะโป่งล้อซุ้มล้อต่างๆนะครับคงสภาพเดิมและคุณผู้ชมดูตะเข็บ แก้มกับกันชนนะครับตะเข็บติดกันเลยนะครับไม่มีรอยแงะรอยแกะอะไรออกมานะครับรถโคตรสดคันนี้นะครับเบ้าโช้คครับใสมากเนียนมากฮะเบ้าโช้คมาร์คสีโรงงานติดตั้งอยู่ครบถ้วนครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆครับไม่มีการแกะกันแงะออกมานะฮะสวยงามครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ครับปีสิบเก้า ไมล์ แปดหมื่นสองพัน คุณผู้ชม สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เน้นย้ำเลยราคาถูกแล้วก็ผ่อนถูกด้วย ห้าพันเจ็ดร้อย บาทคุณผู้ชมครับกระจกด้านหน้าครับเดิมแท้ Toyota ครับเห็นไหมฮะ ของเดิมเลยคุณผู้ชมครับภาษีพรบผมต่อให้หมดนะครับมีบริการฉุกเฉินให้หนึ่งปีกระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวให้ในตัวแล้วก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเริ่มต้น Vios ปีสิบเก้าเนี่ยที่เป็นตัว Entry เนี่ยผมมองว่าสเปคอ่ะมันครบจบแล้วจริงๆเนี่ยตัว Entry เนี่ยมันด้อยตรงที่ล้อมันจะเป็นล้อกระทะแต่ตรงนี้ผมลบข้อด้อยมันออกไปแล้วนะครับเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วที่เหลือเหมือนรุ่น E เลยนะครับเหมือนตัว E เลยกระจกเดิมแท้ทุกบานคันนี้นะครับนี่ นะฮะเดิมแท้ทุกบานเลยกระจกนะครับนี่ ภายในเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมสปาเพิ่มเติมให้อีกรอบนึงดูผ่านกล้องมันอาจจะแบบเหมือนมีฝุ่นแต่จริงๆแล้วนี่ไม่มีอะไรนะครับเบาะผ้ามันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่สวยๆนะครับภายในสวยงามนะฮะ หัวน็อตครับเสา บี ครับเดิมๆไม่เคยขยับนะครับโครงสร้างรถเกรด A นะครับแผ่นเพจครับเพจเดิมไม่ลอกไม่ถลอกอะไรนะปีสิบเก้าแท้ๆเลยนะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry อ่าสวยงามเดี๋ยวแกะตะเข็บเม็ดอาร์คให้ดูนะครับผมบอกแล้วว่าผมรีวิวรถแต่ละคันแต่ละคันนะครับให้มันเหมือนกับว่ามาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับนี่นะฮะเม็ดอาร์คนะครับกลมๆคมๆแบบนี้นะฮะสีผิวพรรณสวยงามรอบคันคุณผู้ชมครับเรียกว่าครบจบในคันเดียวนะฮะเน้นการใช้งานซื้อได้นะครับ สามแสนเก้าหมื่น ขออภัย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ ห้าพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน ออกคนเดียวสบายๆนะฮะสำหรับใครที่ สนใจนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้รอบคันนะฮะ สปาให้อีกนะครับฆ่าเชื้อให้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าจบครบในคันเดียวสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry และก็เดิมด้วยนะครับ ประวัติศูนย์มีให้ตรวจสอบได้อ่ะด้านหลังเดิมไม่เดิมดูยังไง แกะขึ้นมาครับนี่รอยคีบ robot โรงงานนะครับรอยคีบ robot โรงงานคืออะไรบางคนยังไม่ทราบนะครับรอยคีบ robot โรงงานคือรอยคีบนะฮะที่ robot เวลาผลิตรถนะครับเขาจะคีบตัวถังรถเนี่ยตัวถังรถเดิมๆจะเป็นสีนี้นะครับเขาก็คีบตัวถังปุ๊บไปจุ่มสีสีบรอนซ์เงินสีดำสีขาวแล้วแต่สีรถคันนั้นๆและมันจะทิ้งร่องรอยนี้ไว้นะครับอันนี้คือเรียกว่ารอยคีบ robot โรงงานเดิมๆต้องมีแบบนี้ถ้าโดนพ่นทับแสดงว่า รถผ่านการพ่นสีทำสีมาไม่แนะนำนะครับน่าจะมีอะไรฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็เดิมๆเลยนะเดี๋ยวพาดูรอบคันเลยนะสวยๆเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เรียงไปในราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย ถูกไหมนะแล้วเอารถสเปคนี้ไปใช้อะนะครับรถปี สิบเก้า นะครับไมล์ แปดหมื่นสองพัน ไปใช้ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย กับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดู โอเคครับคุณผู้ชมนะฮะมาดูกันต่อนะครับในส่วนของด้านหลังนะว่าดูยังไงนะโดนไม่โดนหรือว่าเดิมไม่เดิมนะครับนี่หัวน็อตฝากระโปรง นะครับไม่เคยขยับเลย นะหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะครับซีลทางมะพร้าวนะฮะขออภัยรอยซีลนะครับฝากระโปรงนี่เอาเล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับเดิมๆเอาเล็บจิกเข้าฝาบางๆได้ยินเสียงไหม ฝาบางๆแบบนี้นะครับไล่เคาะได้ทั้งคัน นี่หัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับครับคานนะฮะด้านในนี่ ขาหลังนะครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่เคยโดนแกะโดนแงะออกมานะครับสวยๆเลยคุณผู้ชมคันนี้นะนี่เปิดให้ดู อันนี้เขาเรียกว่า ด้านหลังนะครับแผ่นแดมนะฮะซีลทางมะพร้าวนะครับ เดิมๆจะต้องเป็นสีขาวเปลือกไข่แบบนี้ไล่ยาวไปเลยเดิมๆนะครับถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานได้เลยว่ามีการทำสีพ่นสีมานะครับอันนั้นก็คือมีการซ่อมอ่ะพูดง่ายๆผมไม่รู้ว่าจะไปโดนอะไรมาแล้วกันนะครับแต่ว่าเรียกว่าซ่อมพวกนั้นจะถูกตัดเป็นรถเกรด C เกรด D อันนี้ก็แล้วแต่ว่าหนักแค่ไหนนะฮะอย่างนี้เดิมๆครับรถเกรด A นะครับแผงตั้งท้ายครับเดิมๆซีลทำมะพร้าวสีขาวสวยๆแบบนี้ฮะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่นี่เปิดให้ดูแป๊บนึงนะครับนี่ เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีให้ครบหมดเลยนะครับ Bridgestone Ecopia นะครับยางอะไหล่นะได้ไป Bridgestone ไปใช้เลยนะก็เดิมๆติดรถมาเลยนะครับสวยงามครับคุณผู้ชมครับเครื่องมือแม่แรงอะไหล่มีให้ครบหมดซีลทำมะพร้าวสองฝั่งครับเดิมๆแบบนี้ นะครับรถเดิมๆเกรด A นะฮะไว้ใจผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายนะฮะเบอร์โทรผมหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะฮะบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับกระจกหลังครับไล่ฝ้ามีให้เรียบร้อยนะฮะสำหรับรุ่น Entry นะฮะกระจกหลังเดิมแท้ครับเสาอากาศเป็นแบบเสาอากาศธรรมดาทั่วไปนะครับด้านขวาครับเดิมๆฮะเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆคมชัดครับเดี๋ยวไล่ประตูให้ดูนะฮะนี่สวยๆคุณผู้ชมเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆสีผิวพรรณซื้อได้ครับคุณผู้ชม สามแสนสามหมื่น เก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย อ่ะได้รถราคาถูกๆไปใช้นะครับแล้วก็ได้ปีใหม่ๆไม่น้อยๆไปใช้รอยคีบระบบโรงงานนะครับเม็ดอาร์ตะเข็บเดิมๆแบบนี้ นะครับสนใจรีบโทรคุณผู้ชมครับรถแบบนี้สเปคแบบนี้นานๆจะมาทีนะครับปกติแล้วเนี่ยอ่าถ้า Vios เนี่ยผมมีเพียบเลยคุณผู้ชมดู Vios Yaris มีเพียบไปหมดเลยเพชรยนต์นะครับ มีนบุรีกรุงเทพซอยศรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งสามารถเข้ามาดูรถกันได้นะครับก่อนเข้ามาก็โทรหาผมเบอร์หน้าคลิปนะครับเนี่ยตะเข็บเม็ดอาร์ผมไล่ให้ดูเดิมๆแบบนี้นะครับสวยๆนะคุณผู้ชม body รอบคันงดงาม ด้านบน ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆดูคลิปดูคลิปผมนะคุณผู้ชมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับมีอัปเดตให้ดูทุกวันนะครับไม่ว่าจะเป็น Vios หรือ Yaris นะครับแต่ช่องนี้จริงๆแล้วผมมีช่อง บิว Vios นะครับก็เป็นช่องที่รวบรวม Vios ไว้อย่างเดียวนะครับแล้วก็มาเปิดช่องนี้เป็นช่องใหม่นะเป็นบิวยาริสมือสองนะครับแต่วันนี้ Yaris ไม่ค่อยมีให้ถ่ายนะถ่ายไป เขาเรียกว่ามันลำบากในการเอาออกมาถ่ายแล้วกันนะผมก็เลยเอา Vios มาถ่ายให้ดูนะคันนี้เพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยยังไม่ได้รับชมกันนะครับแล้วก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งด้วยนะครับหัวน็อตครับเดิมๆฮะนี่เสา บี ครับเดิมๆไล่ลงมาเลยนะครับ น้ำยาปรับอ่าขออภัย อ่าลมยางนะครับสติกเกอร์ลมยาง หัวน็อต เดิมๆไม่เคยขยับซีลครับ เม็ดอาร์ครับไล่ดูให้หมดฮะ นะครับเดิมๆครับ สวยงามครับคุณผู้ชม หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า ครับรถใหม่ๆไม่น้อยๆฮะปี สิบเก้า คุณผู้ชมครับและไมล์ แปดหมื่นสองพัน ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย โคตรคุ้มนะครับระบบความปลอดภัยมีครบถ้วน Traction Control นะครับเมื่อก่อนรุ่น J นะพวกตอน Vios Gen สอง นะไม่มีนะ Traction Control นะครับตอนนี้มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับรุ่น Entry Traction Control กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าฮะกุญแจเป็นไขสไตล์แบบนี้ดูเลขไมล์กันนิดนึง นี่ดูเลขไมล์ นะครับ แปดหมื่นสองพัน โลคุณผู้ชมนะฮะไมล์ แปดหมื่นสองพัน โลกับราคาที่ขายอยู่เพียงนี่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย บาทคุณผู้ชม ราคาผมไม่เคยบอกผ่านบอกเกินนะครับสเปคออปชั่นฟังก์ชันใช้งานได้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้าฮะระบบความปลอดภัยมีให้ traction control มีให้การลื่นเครื่องถลายมีให้นะครับไฟหน้าแอร์เย็นเพลงเพราะจบนะครับพวงมาลัยเป็นอ่าพวงมาลัยยูริเทนธรรมดาทั่วไปนะครับเครื่องเสียงครับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับนี่ แอร์นะครับ <coughs> ขออภัยฮะอนาล็อกครับปรับได้สี่ระดับครับแอร์ธรรมดานั่นแหละฮะทั่วไปนะครับเน้นการใช้งานนะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับเบาะเป็นเบาะผ้าฮะเบาะเป็นเบาะผ้านะครับก็เรียกว่าข้อดีคือถามส่วนตัวผมนะเวลาผมนั่งเบาะผ้าผมรู้สึกสบายนั่งสบายมันนุ่มนะครับไม่ร้อนอันนี้คือเบาะผ้านะครับเบาะหนังก็ได้ความในเรื่องของความ luxury อะไรพวกนี้นะครับ แต่มันอาจจะร้อนนิดนึงนะสำหรับเบาะหนังอันนี้หัวน็อตแก้มเดิมๆไม่เคยขยับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถความโดดเด่นของตัวรถคันนี้คุณผู้ชมคือผ่อนถูกนะฮะไมล์น้อยผ่อนถูกได้ปีใหม่แม็กนะฮะจากเป็นจากเป็นล้อกระทะนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วยาง Bridgestone ได้ไปใช้งานและผ่อน ห้าพันเจ็ดร้อย จบๆเลยคุ้มๆเลยนะครับกล้องหน้ากล้องหลังไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวผมแถมให้นะไม่ยากอยากได้กล้องถอยใช่ไหม อยากได้กล้องหน้าใช่ไหมผมแถมให้นะครับไม่ยากเลยพูดกันผ่านคลิปนี้ใครสนใจโทรมาเลยบนเบอร์หน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สามหก หกสองแปดเจ็ด นะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยเชิญรับชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันนะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ฮะ Vios ครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี นะครับขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปด แรงม้าคุณผู้ชม ตั้งแต่รุ่น Entry ยันรุ่นท็อปสุดที่เป็นตัว High เลย Entry Mid High ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับตั้งแต่ผลิตโฉมนี้ดีกว่าผมพูดแบบนี้ Vios Gen สาม โฉมนี้นะครับเครื่องยนต์ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปมันจะต่างกันเยอะไหมมันคือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับช่วงล่างตัวเดียวกันนะครับแตกต่างกันเรื่องของดีไซน์ปุ่ม push start อะไรแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าอยากได้ตัวท็อปผมก็มีให้เพียบเหมือนกันนะตัวท็อปมารวมอยู่ที่เพชรยนต์หมดเลยช่วงนี้นะครับเป็นศูนย์รวมรถ Vios ตัวท็อปที่เยอะที่สุดแล้วผมก็ว่าได้นะครับเครื่องยนต์เดิมๆครับเรามาว่าคันนี้ต่อนะโครงสร้างหัวน็อตต่างๆอ่ะดูนะครับเครื่องยนต์ฮะเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆครับไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นนะครับเดิมๆหมดเลยคอทงคอท่อมีสี mark โรงงานอยู่ครบๆแบบนี้อ่าเห็นไหมฮะสี mark โรงงานสีชมพูชมพูนะครับสวยๆเลยเบ้าโช้คครับฝั่งนี้ นี่เบ้าโช้คนะฮะเม็ดอาร์ครับไล่เรียงสวยๆตะเข็บไม่เคยโดนแกะโดนแงะสติกเกอร์มอกครับหัวน็อตคานหัวน็อตแก้มเดิมๆครับหัวน็อตตัวในทั้งหลายนะครับหัวน็อตฝากระโปรงคุณผู้ชมไม่เคยขยับนะครับหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยนะดูดีๆนะหัวน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับเลยตาปั๊ม Toyota ฮะฝากระโปรงเดิมแท้ นะครับฝากระโปรงเดิมแท้คานเดิมไล่มา นี่ นี่ อ่ะสวยนะคุณผู้ชมนะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อนะครับ หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า นะฮะหัวน็อตเดิมๆหมดเลยอ่ะ เบ้าชงเบ้าโชกนะครับฝาโปรงกริ๊งกริ๊งไม่เคยขยับ อ่ะสวยไหมคุณผู้ชมใครหารถไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับไม่อยากผ่อนแพงอ่ะนะฮะเน้นในเรื่องของการใช้งานไม่ได้อยากว่าเฮ้ยต้องได้ตัวท็อปนะเราไม่ได้แบบว่าเรามีความจำเป็นต้องใช้งานขนาดนั้นนะครับเน้นการใช้งานขับขี่ปลอดภัยระบบเบรกมันโอเคเครื่องยนต์ทนทานไม่ต้องซ่อมเยอะไม่ต้องซ่อมหนักถึงซ่อมก็ไม่แพง Vios ครับตอบโจทย์ครับทุกอย่างเลยนะครับความทนความซ่อมถูกอะไรก็แล้วแต่อะไรถูกนะครับ Vios คือครบจบในที่เดียวเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เพียงพอกับการใช้งานประหยัดน้ำมันพอสมควรนะครับอาจจะไม่ประหยัดเท่าในกลุ่ม Eco Car แต่ในเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย Vios นี่คือที่สุดแล้วนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจนะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า คันนี้ติดต่อผมมาได้เลยบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับเบอร์โทรผม add Line ได้ add Line ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดูนะครับก็ฝากเจ้า Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ไว้ด้วยนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน โลกับราคาฟรีดาวน์ที่ผ่อนอยู่เพียง ห้าพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับวันนี้สวัสดีครับ